พี่พายุอยู่ไหนนะอาจารย์เอ๋เหรอ จ๊ะเอ๋ พี่สายฟ้า อยู่ไหนนะ ก็เอ๋ เขาไปแอบไหมเร็ว เรียกทีละคนนะพี่พายุอยู่ไหนนะ พี่พายุอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋อยู่นี่เก่งมากเลย พี่สายฟ้าจ๊ะเอ๋ พี่สายฟ้าอยู่ไหนนะ พี่สายฟ้า พี่สายฟ้าอาเจ๊อยู่นี่
พี่มาเรียบร้อยแล้ว
พี่พายุ พี่พายุ ว่างว่างอยู่ไหน เฮ้ยเล่นอะไรกันวะ เฮ้ย อ้าวเล่นอะไรกันน่ะ พวกคุณเจ๊เอ๋เดินจับได้เล่นอะไรกันน่ะฮะคุณ คุณ อยู่ไหนอะ เอาอะไรนะ อยู่ไหนนะเฮ้ย อยู่นี่ไงแล้ว วาดรูปเหรอเขียนเหรอ เขียนเหรอเขียน เอาละเขาเขียนอีกอันนึงปากกา เขียน เขียนเขียน เขียนสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขียนบนกระดาษเขียนบนกระดาษ เขียนบนกระดาษ อันนี้แหลมแล้วเนี่ยไม่เอา เขียนเขียนโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ เขียนเขียน อ๋อพี่สายก็ชอบวาดรูปเนาะ เขาเป็นสายอาร์ต ส่วนอ้วน พูดคนเดียว เล่นกันเล่นกัน โอ้โหเก่งอ่ะ โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ อ้วนยกละ
อ่า
อ้าว
อ่า
โอทีจ้ะโอทีจ้ะ
อ่า
อ้าวพี่นิวบอกอ้าวเอกสา
อันนั้นใบเอกสาร
รจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะเอกสารจ้ะ
นี่เดี๋ยว
เอาเด็กออกมาเร็ว
มานี่แล้วมานี่แล้ว
คุณออกมาค่ะ
เอกสาร
เอกสารจ้ะไม่ต้องเบิกกันแล้วจ้ะ คุณคะคุณบอกเอาแล้วจ้ะ